วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆนะครับ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ามีท้องปลาแซลมอนนะที่เราเก็บไว้ในตู้เย็น ก็เลยจะมาทำเมนูนี้ครับ ยำท้องแซลมอนไข่แดงครับ เริ่มนำท้องแซลมอนมาก่อนเลยนะครับ นี่แหละครับเขาจะมีมันๆอย่างนี้ไงเดี๋ยวเชฟจะนำไปทอดนะครับ โดยใส่แป้งทอดกรอบลงไปก่อนเลยครับ แป้งแห้งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เราจะรีดน้ำมันที่มันๆที่เลี่ยนๆออกมาก่อนไงครับ ก็นำลงไปใส่กระทะได้เลยครับ เชฟใช้เป็น ไฟกลางนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ เพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาทนความร้อนสูง ใช้น้ำมันท่วมๆหน่อยครับ นี่นะครับ แล้วก็ทอดให้ทุกอย่างเนี่ยเกรียมเลยนะครับ ตามที่ต้องการเลย กรอบเกรียมเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็ รีดน้ำมันออกไปได้แล้ว อาจจะไม่หมดนะครับ แต่ก็อันนี้สร้างความอร่อย แล้วก็ใส่ด้วยปลาร้าแซ่บๆนะ โอ้โหพริกจินดาซอยลงไปครับ น้ำตาลมะพร้าว ปรุงความหวานเข้าไปครับ บีบน้ำมะนาวตามลงไป ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์สูตรไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ เอาเปลือกลงไปด้วยเลยนะครับ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายพุ่งเลยนะ โอ้ยอ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้นี่ก็ กลืนน้ำลายไปนะครับ แล้วก็ใส่หอมแดงซอย เพิ่มเข้าไปอีกครับมะเขือเทศครับ แล้วก็ไข่แดงครับ เชฟนำมาผ่าครึ่งแล้วก็ลงไปคลุกเคล้านะครับ ดูสิ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ พระเอกของเราครับ ท้องแซลมอนทอดกรอบนะครับ ลงไปคลุกเคล้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ แซ่บเวอร์เบอร์ตองมากๆเลยนะ ดูสินะ โรยผักชีฝรั่งเข้าไปอีกเล็กน้อยครับ เพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็ตัดสีสันอีกว้าว อย่างนี้นี่ เปรี้ยวเยี่ยวราดเลยมั้งเนี่ย <laughs> อร่อยมากๆครับ เมนูนี้แซ่บถึงใจสาวๆแน่นอนครับ ท้องแซลมอนเขาก็ เชฟซื้อมาก็ราคาค่อนข้างถูกนะฮะ จะซื้อแซลมอน เนื้อก็ไม่ไหวนะ แต่ใครมีกำลังก็ไปซื้อเนื้อแซลมอนเอานะครับ โอ้โห ดูสิเนี่ย แซ่บเวอร์เบอร์ตองแน่นอนครับลองทำตามกันดูนะครับ